Spa เพื่อสุขภาพและความงามครบวงจร Hot House Far Infrared ช่วยกระตุ้นระบบการไหลเวียนโลหิต ลดความเจ็บปวดจากการหดเกร็งของกล้ามเนื้อและข้อต่อ สามารถใช้ร่วมกับการรักษาด้วยการกระตุ้นไฟฟ้า การออกกำลังกาย นวด ดึง ยืดเหยียด เครื่องสั่นสะเทือนข้อเท้า ออกแบบโดยดรชิซูโอะ อิโนอุเอะ ประธานสมาคมออกซิเจนของญี่ปุ่น คิดค้นยาวนานกว่า สามสิบแปด ปี โดยใช้หลักการว่ายน้ำของปลาทอง ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อใน ห้า นาที เหมือนออกกำลังกายได้ทุกส่วนของร่างกาย ดนตรีสปาบำบัด ศาสตร์แห่งเสียงดนตรีที่จะช่วยสร้างสมดุลร่างกายและจิตใจ ผ่อนคลายอารมณ์ บำบัดความเครียดและความกังวลต่างๆ เริ่มต้นช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลาย ดื่มเครื่องดื่มโสมไซบีเรียชีฟอร์มูล่า เสริมการบำรุงและช่วยเติมเต็มพลังจากภายใน นั่งลำตัวตรงกับลูกศรเครื่องสั่นสะเทือนข้อเท้า วางส้นเท้าเสมอขอบเครื่องด้านล่าง ปิดเครื่องอบ Hot House ลงทีละตัว โดยปิดเครื่องที่ใกล้เท้าก่อน จากนั้นปิดเครื่องตรงกลาง แล้วค่อยๆนอนลง ก่อนที่จะปิดเครื่องตรงหน้าอก ยกขาวางลงบนเครื่องสั่นสะเทือนข้อเท้า และตั้งเวลาการใช้งานบน control Hot House กดตั้งเวลาเซต หนึ่งถึงสาม เท่ากันทั้ง สาม ตัว เริ่มต้นใช้ สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วกดปุ่ม on เริ่มการใช้งาน เครื่องสั่นสะเทือนข้อเท้า กดตั้งเวลาการใช้งาน เริ่มต้น ห้าถึงสิบห้า นาที แล้วกดปุ่ม on เริ่มการใช้งาน Spa Music กดปุ่มเล่น เพื่อเริ่มการผ่อนคลาย สามารถลดหรือเพิ่มเสียงได้ตามความต้องการ หลับตาผ่อนคลายขณะใช้งาน เตียงโซกี้ Far Infrared ตอบโจทย์การดูแลสุขภาพและความงามได้หลากหลาย เสริมกระบวนการเคลื่อนไหว relax ผ่อนคลายร่างกายเหมือนการออกกำลังกายแบบแอโรบิก พลังงานความร้อนแบบ Hot Spa ช่วยกระตุ้นระบบการไหลเวียน บรรเทาความตึงเครียดของร่างกายที่สะสมมายาวนาน เติมเต็มความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ชาร์จพลังให้ร่างกายและเสริมสร้างความงามสู่ภายนอก เมื่อใช้งานเสร็จแล้ว นอนพักผ่อน สอง นาที เปิดเครื่อง Hot House ขึ้นทีละตัว โดยเปิดเครื่องตัวระดับหน้าอกก่อน แล้วค่อยๆลุกขึ้น เปิดเครื่องตรงกลาง และเครื่องตัวสุดท้าย ดื่มเครื่องดื่มพืชผักรวมซันอันคัน เสริมการบำรุง เพิ่มพลังและเติมความสดชื่นให้ร่างกาย